ครับผมสวัสดีครับผมเทนภูไท วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนสมาชิกอีกแล้วครับผม ก็นำวัตถุมงคลพระเครื่องของหลวงพ่อคูณปริสุทโธมารีวิวให้เพื่อนสมาชิก ได้รับชมกันอีก ก็เป็นรุ่นที่ได้มาล่าสุดนะครับผม ก็พระเครื่องของหลวงพ่อคูณ ก็ถ้าผมเห็นพบเจอนี่ก็ จะ เช่าเก็บบูชาไว้ มาบางทีก็เป็นรุ่นที่ ไม่ได้มีราคาแพง ไม่ได้เป็นรุ่นที่ ยอดนิยม ของวงการเท่าไหร่ แต่ก็ด้วยใจรักด้วยใจศรัทธา ชอบสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็เลย เช่าเก็บไว้ แล้วก็นำมารีวิวให้เพื่อนสมาชิก ได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางศึกษา ครับผม ในแต่ละรุ่นของหลวงพ่อคูณ ก็วันนี้ก็ นำเอา วัตถุมงคลพระเครื่องของหลวงพ่อคูณที่เป็นเนื้อผง ก็เป็นสองรุ่นด้วยกันนะครับผม องค์แรกก็จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์กีบบัว พิมพ์กีบบัว อยู่ ในรูปแบบของใบโพธิ์นะครับผม องค์ที่สองก็จะเป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดรุ่นเฮงคุณเฮง ครับผม ก็จะมาลงรายละเอียด สำหรับพระกลีบบัวลูกใบโพเนี่ย เป็นพระพิมพ์สมาธิ เขาเรียกรุ่น ทูลเกล้านะครับผม รุ่นทูลเกล้า ก็สร้างในปีพ.ศ. 2500 พ.ศ. 2520 ออกวัดใหม่อัมพวัน เนี่ย จะเป็นผ้าเนื้อผง พญางิ้วดำ เนี่ย พญางิ้วดำ ครับผม ก็จะมียัน ยานยา แล้วก็งิ้วดำรุ่นทูลเกล้าคูณปริสุทโธ วัดใหม่อัมพร วัดใหม่อัมพร เป็นเนื้อสีดำ ครับผม จะเป็นเนื้อผงพญางิ้วดำแล้วก็เป็นพระพุทธอยู่ในรูปกีบบัวแล้วก็เป็นเหมือนกับ ใบโพธิ์นะฮะ พิมพ์สมาธิ ก็รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นทูลเกล้าจะมีสร้างด้วยกันหลายแบบ จะมีสมเด็จมีพระปิตาแล้วก็มีพระ พิมพ์กลีบบัวเนี่ย แต่พระรุ่นนี้จะเป็นเนื้อหามวลสารแล้วก็จะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อคูณ เนี่ยฮะอยู่ในเนื้อเนี่ย อันนี้จะเห็นเป็นเส้นเลย เป็นเส้นชัดเจนเลยฮะ เดี๋ยวผมจะส่งให้ดู แป๊บนึง ก็จะเป็นเนื้อผงผสมพญางิ้วดำนะครับผม แล้วก็จะมีเส้นเกศาของหลวงพ่อคูณ นะฮะ ครับผม นะฮะ จะมีธรรมชาติความเก่า มีธรรมชาติความเก่า เนื้อจะออกแห้งนะฮะ เนี่ย สวยงาม พระพิมพ์จะคมชัด สวยงามทีเดียว เนี่ยส่วนด้านหลัง เป็นรุ่นทูลเกล้า จะลึกรุ่นทูลเกล้าแล้วก็มีอักขระ ยันต์ มีจารึกชื่อคูณปริสุทโธ วัดใหม่อัมพร ครับผม ก็เนื้อก็จะแห้งแล้วก็มีการแตกร้าวแตกลานนะฮะ เนี่ย แต่พระยังสวยสมบูรณ์อยู่ ก็เป็นธรรมชาติความเก่าของพระเนื้อผงนะครับผม เป็นพระเนื้อผง นะ องค์นี้ก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทีเดียว ก็มีธรรมชาติความเก่า ครับผม จะมี3พิมพ์ด้วยกัน ครับ อีกองค์หนึ่งจะเป็นพระปิดตารุ่นเฮงคุณเฮงเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับผม เป็นเทหล่อเนื้อเมฆพัด พระปิดตารุ่นนี้ก็จำนวนการสร้างนี่น้อยมาก สร้างประมาณ100 องค์ ก็จะมี3เนื้อ มีเนื้อเงินนะครับผม เนื้อเงินรู้สึกว่าจะสร้าง200 องค์ แล้วก็มีเนื้อเพกพัด เมกสิทธิ์เมกพัดเมกสิทธิ์ แล้วก็มีเนื้อนวโลหะ แล้วก็มีเนื้อทองเหลืองครับผม นะ จะเป็นรุ่นเฮงคุณเฮง แต่เนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆสิทธิ์นี้จะหายากมากเพราะว่าจำนวนการสร้างนี่น้อย <coughs> ฮะ เป็นพระปิตารุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูง เหมือนกัน เพราะว่าทาง ต่างประเทศเนี่ยทางมาเลสิงคโปร์เนี่ย เขานิยมกันนะฮะ ก็เป็นพระที่หายากอันนี้จะเป็นเนื้อเมฆพัด เนื้อเมฆพัดนี่ฮะ นี่ เป็นกรรมวิธีการเทหล่อนะฮะ กรรมวิธีการเทหล่อจะมีซอก จะมีตามซอกนี่จะมีคราบเบ้า เนี่ยมีรอยประกบ ครับผม ก็จะลึกคูณตรงหน้าท้อง ตรงขาด้านขวาด้านซ้ายนี่ก็จะลึกว่าเฮงคูณเฮง ครับผม เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ เนี่ย ตามซอกจะมีคราบเบ้าเห็นไหมครับผม เป็นคราบดินเบ้านะ เพราะว่าเป็นกรรมวิธีการเทหล่อ การเทหล่อ นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งการ เป็นเนื้อโลหะเนี่ยเนื้อเมฆพัดนี่ก็มีส่วนผสมของทองแดงกับกาตะกั่ว ก็จะเป็นเนื้อโลหะผสม แล้วก็จะมีมาความมันวาว ถ้าถูไปเนี่ยจะเนื้อจะออกขาวเหมือนเงิน ครับผมแล้วก็จะกลับดำเหมือนเดิม แล้วก็เนื้อโลหะชนิดนี้จะแข็งมากถ้าหล่นนี่แตกเลยแตกบินเลย การกรรมวิธีการเทหล่อนี่มันก็จะหล่อยากนิด นะฮะ เหมือนแก้วอะครับผม เหมือนแก้ว มันจะเปราะนิดนึง ถ้าหล่นแตกนี่ก็คือ จบเลย นะ เนี่ย มันวาวครับผม มันวาว ก็สวยงามองค์หนึ่งนะ เนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้วนี่จะไม่ค่อยพบเห็นฮะคือหายากความหายากนี่ หายากมาก ถ้าเป็นเนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์ ครับผม ก็เป็นผ้าที่สวย การเทหล่อนี่ก็คือเทหล่อทีละองค์แล้วก็มาตัดแต่งตะไบด้านข้างด้านล่างอีกที ก็มาเจียนะฮะใช้หินเจีย มาบางองค์นี่ก็จะเป็นรอยบุ๋มเนี่ยเป็นกรรมวิธีการเทหล่อ ตรงก้นนี่มันจะเป็นบุ๋มบุ๋มบุ๋มเป็นรูบางองค์นี่เป็นรูลงไปเลย เพราะว่ามัน การหดตัวของโลหะ ก็จะมีทุกองค์ ส่วนใหญ่นะฮะการหยอด ลงไปนี่ก็จะหยอดพอดี พอมันหดตัวมันแห้ง มันเย็นแล้วเนี่ยมันก็จะหดตัวลงไป ครับผม อันนี้เป็นเนื้อเมฆพัด เมฆสิทธิ์นะฮะ เป็นโลหะเป็นส่วนผสมของโลหะ ก็จะเป็น ส่วนผสมของทองแดงกับ ตะกั่วนะครับผม ก็องค์นี้ก็ สวยสมบูรณ์สวยสมบูรณ์แล้วก็ ครบสูตรนะ ครบสูตร ครับผม ก็พยายามส่งให้ดู นี่ครับผม ก็อาจจะไม่สวย คมเท่าไหร่ แต่ก็พอดูได้ครับผม เนี่ย กระแสของโลหะกระแสของ เนื้อเมฆพัดนี่ก็จะ ออกวาว ออกวาว ของวาวครับผม เนี่ย ความคมชัดของ แม่พิมพ์ กล้องผมมันไม่ค่อยซูมเท่าไหร่ ครับ ก็เอามาให้ชมแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็เป็นอีก2รุ่นของหลวงพ่อคูณที่นำมารีวิววันนี้ ครับผม ก็ ในแต่ละรุ่นของหลวงพ่อคูณ ก็มีให้เก็บ มากมายหลายแบบหลายรุ่น ก็นับแล้วก็เป็น ร้อยๆเป็นพันๆรุ่นนะ <coughs> ก็ถ้าได้ มาสะสมก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้เป็นแนวทางศึกษาสะสม ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเทนภูไทหากมีข้อเสนอแนะข้อติชมกรุณาลงใต้คลิปได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ